สวัสดีครับวันนี้ YouTube ช่อง Prasit Sathusen มานำเสนอ ปอกมีดหรือว่าฝักมีดรูปทรงแปลกๆนะครับ สามารถใช้งานได้จริงครับ นี่เป็นปอกมีดหรือปากมีดของมีดอิโต้ขนาดเล็กนะครับ เช่นไว้ปอกมะพร้าว นี่แน่นหนาครับ ถือไปไหนไม่อายใครไม่อุจจานะครับ ง่ายๆและทำปากมีดหรือปอกมีดตามรูปทรงของมีดได้เลยนะครับ ต้องต้องคับหน่อยนะครับ อันนี้เป็นปอกมีดหรือฝักมีดของมีดเล็กสำหรับกรีดอะไรก็ได้ครับสำหรับผมไม่ไว้กรีดลูกชิ้นปิ้งนะครับ ทำจินตามจินตนาการนะครับ นี่สามารถใช้งานได้จริงครับ มีดนี่จะคมมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกด้ามหนึ่งนะครับ ผมไว้สำหรับกรีดลูกชิ้นปิ้งนะครับ เพื่อโดนความร้อนได้อย่างทั่วถึงนะครับ เป็นมีดเล็กบางสั้นนะครับ อันนี้ฝากกระด้ามจินตนาการไปเองครับครับ อย่าลืมติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ช่อง Prasit Sathusen ขอบคุณมากนะครับ พบกันใหม่ครับ